เฮ้ยกูกด โอ ทู ทำไมเนี่ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูด้วยนะอยู่ผม Tx class ในเกมเอ่อเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูปุ่มนี่นะฮะเกมนี้นั่นเองซึ่งเกมนี้ผมเป็นคนที่แบบเอ่อเข้ามาเล่นเกมนี้แบบหาคอนเทนต์ทำนะก็เลยมาเจอเกมนี้ฆาตกรนั่นเองเย้ ซึ่งมาดูกันว่าเกมนี้จะมีอะไรนะเดี๋ยวเราลองเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะฮะ เมื่อกี้เล่นลองเล่นไปแบบโคตรสนุก <laughs> เล่นหามากได้เป็นหมอผี หัวก็ตัวเองป่ะแล้วเราไปเล่นกัน ปุ้ง ไปเลยชูช ไปบทบาทอะไรเอ่ยอยากเล่นจ็อกเกอร์อยากเล่นจ็อกเกอร์
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
ลูกเรือ มาเลย บทแรกเราลูกเรือมา ลูกเรือก็เอ่มก็ลูกเรือเออจะทำไง <laughs> เฮ้ยโหมีจ็อกเกอร์หมอผี ตัวแฝงสายลับผู้ทำนายไม่การ อ๋อไม่การ อ๋อไม่การเฮ้ยเราต้องทำ quest ก่อน quest เราอยู่บนไม่ใช่เหรอ อืมคาดว่ารอบนี้เราน่าจะตายได้นะ <laughs> ฉันน่าจะตายได้นะ เยอะขนาดนี้ดาวน์โหลดใช่ไหมเออ โหลดโหลดปึ๊บตึก นึกเดี๋ยวเราต้องจำ quest ไว้ด้วยฮะเผื่อแบบเป็นฆาตกรเนี่ยเออเราจะได้แบบไม่ต้องทำ quest quest นี้ได้ใช้เวลาสักแบบ ห้าถึงเจ็ดวิ จะเสร็จเนาะประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะน่า เอ เอฟ ซี พี ยู อ่าดาวน์โหลดกันดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ประมาณสิบครับประมาณสิบผมอาจจะนับเร็วไปได้ประมาณสิบนะ quest จำ quest พวกนี้ไว้ อ้าวรายงานศพสีแดง เมื่อกี้เราผ่านใครไปบ้างนะว่าจำไม่ได้ แดงตายไม่นะสีแดงนายตายได้ไง เจอศพที่ไหน เฮ้ย เจอศพที่ไหน ใครฆ่าแดงกันสีแดงสีชั่นเดี๋ยวเราจะไม่ได้เรื่องแดงแต่กูตาย <laughs> ฉันเป็นสายลับกำลังทำภารกิจ มึงจะบอกเพื่ออะไรว่าเป็นสายลับไอ้น้ำตาล ฉันแค่รายงานศพ น่าสงสัยไม่เห็นคนฆ่าน่าสงสัย โซมาเปล่าแน่ๆเสมอไม่เคยเห็นคนฆ่าเอ้แต่ผมก็เจอบทประมาณนี้ละไม่เป็นไร เฮ้ยเราปิดไมค์ไม่ใช่เหรอ ใครคือตัว อ๋อสามารถปิดไมค์ใครก็ได้เนาะอ๋อดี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 แต่ไม่มีใครเปิดไง ฉันเห็นสีเขียวโดดลงท่อฮ่าฉันเป็น กำลังซ่อนอยู่ในท่อจริงหรือเปล่า อยู่มั่วสีส้มอ่ะน่าสงสัย เอ่อว้าว มันง่ายมาก เอ่อ เลือกใครอ่ะ เขียวไม่พูดอะไรเลยอ่ะ เรา ผมยอมแพ้แล้วแล้วสีเขียว คู่เขียวกันนะ ส้มก็น่าสงสัยนะ เราสีเขียวโอ้ยเราเชื่อนายเราเชื่อนายโอ้สีเขียวเราเราเชื่อนายเราเชื่อนาย เขาว่าสีเขียวเพราะว่าสีเขียวมันไม่พูดอะไรเลยเว้ย เกมนี้คนไม่พูดอะไรมันคนค่อนข้างน่าสงสัยพอตัวเลยคนตัวแฝงเฮ้ยถูกเฉย นี่เดากันเล่นๆใช่ไหมเนี่ย ต่อไปเราว่าสีส้มผมเชื่อปะเชื่อผมปะทุกคน ผมว่าสีส้มเว้ย เอ้ยเชื่อผมผมว่าสีส้ม อ๋อนี่กดอย่างนี้ อืมเคสนี้ใช้ประมาณห้าวิก็เสร็จละ เดี๋ยวข้างบนข้างบนอีกข้างบนอีก quest จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วไป แล้วทำ quest เฮ้ยฝาเอ้ยเหลือง ชมพูเหรอเราว่าเรากลัวส้มมากกว่า อ่ะอันนี้เติมน้ำมัน อันนี้ประมาณสามถึงห้าวิก็เสร็จแล้วเฮ้ยฟ้าฟ้าฟ้านายฆ่าเราเปล่าได้ฆ่าแม่งเลยตายซะ quest อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้างล่าง ฮะอ๋อมัน อ๋อมันไล่เติมแบบ Among Us นะ
ว้าวมีคนถูกตีสบอยู่ที่นี่จำได้ไหมว่าเมื่อกี้
มีคนถูกโจมตี
มีใครผ่านไปรีบไปกดปุ่มรายงานเธอบอกข่าวที่คุณได้รับเมื่อกี้ ให้คนอื่น
จำไม่ได้อะว่าใครผ่านกูว่า เมื่อกี้เราอยู่กับสีอะไรอ่ะสีเหลืองอ๋อมันไล่เติมแบบ Among Us กูกำลังทำอะไร สิหายนะว่าเราทุกคนเห็นคุณค่านะ กูไม่เห็นอ่ะ กูไม่ได้จำอะไรเลยอ่ะหนูขอโทษที่หนูไม่ได้จำอะไร ว่าจริงฉันกำลังจะอ้าว ใส่ร้ายสีขาวเลย ไม่นะ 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 แต่คุณทั้งหมด อยู่นั่นมันเกิดขึ้นแล้วไม่โชคดีเลยนะ นั่นที่ครั้งหน้าอาจจะเจอโชคดีกว่านี้ สีอะไรนะลืมสีเหลืองเนาะ มันสีเหลืองสีอะไรอันนี้สีเหลืองใช่ อ้าวเหรอเราก็สงสัยสีส้มสีเหลืองเป็นโอ้เสียดายสบักมันโจ๊กเกอร์กูว่าโจ๊กเกอร์แน่ๆเพื่อเบอร์โจ๊กเกอร์เฮ้ยคุณคือตัวแฝงเอ้าจบแล้ว เอ้านี่เราโดนสาระไปสีโดยไม่รู้ตัวนั่นเนี่ย เย้ตัวประกอบชนะ เดี๋ยวเล่นฉันจะเป็นสายสืบเองอ่ะไม่ไม่ใช่หรอมาดูเราจะเป็นระบบอะไรอยากเล่นโจ๊กเกอร์อยากเล่นโจ๊กเกอร์อยากเล่นโจ๊กเกอร์
เรือทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม
ตัวแฝงมา
เพราะฉันอยู่ที่นี่แล้ว
เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไม่ได้พลาดแล้วก่อนที่ผมจะมาเล่นผมไปกดค่าผิดปุ่มครับไปกดลงท่อเฉยเลย เฮ้ยเราไปกันสีขาวอ่ะ นายต้องช่วยแล้วล่ะเราไม่มีอะไรเลย นัก นักวางเพลิงโอ้โห นักวางเพลิงก็น่ากลัวนะแอมเพลอผู้ทำนายไปเชื่อก่อน เราว่าเราจะไปทำมันข้างล่างก่อน ไอ้ข้างล่างน่าใช้จริงๆก็ประมาณหนึ่งสามวิเว้ยทุกคน เพราะงั้น หนึ่ง สอง สาม อันนี้เขาน่าจะมาไล่ดูเราเพราะงั้นเราจะไม่ฆ่า อ่าฉันเล่นเป็นนา ฉันไม่ฆ่าหรอก เรื่องแรกเราจะไม่ทำให้คนอื่นสงสัยนะฮะแต่เราจะไล่ดูก่อน เฮ้ยกูกด โอ ทู ทำไมเนี่ย เฮ้ยแม่ง เฮ้ยคนก็เห็นศพดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเราเราต้องเดินเราต้องเดินมา โอ้ชิบหายแล้วเขาจะเห็นเราปะวะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเขาจะเห็นเราไหมไม่นะ ไม่ดีนะแม่งเปิดไว้ตลอดเลย เราก็เล่นอื่นส่งเสียงเฮ้ยเขาเปิดส่งเสียงเหรอ อยากได้ยินอ่ะ ทำไงอ่ะ เราไม่ได้ยินเลยอ่ะ อุ้ยเราไม่ได้ยินอ่ะอัดคลิปเรามันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ เสียงน้ำพี่ของฉันนั้นมาสับนี้ เราไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ มันทำไงให้มีเสียงอ่ะ เสียงดนตรีเสียงวูดก็เปิดแล้วมันเพราะอัดคลิปมาก็เราก็เลยไม่ได้ยินเสียงคนอื่น ใช่ไหม เออเออเออ เฮ้ยเรากำลังเดินขึ้นข้างบน แค่นั้นแหละที่เรารู้ <laughs> ใช่ไหมแล้ว เฮ้ยเราเปิดไมค์ไม่ได้อ่ะเสียดายว่ะ ฉันไม่ใช่ตัวแฝงฉันควรช่วยคุณกำจัดตัวแฝงออกนะเราควรจะข้ามก่อนนี้ฉันรู้สึกว่าสมัครใจใครได้เลยตอนนี้ งั้นเราเล่นข้ามก่อนนะยันใช่เราควรข้ามก่อน โอเคครับขอข้ามเราก็ข้ามครับ เดี๋ยวเราฆ่าเหลืองแล้วกัน ไม่เหลืองก็เขียวอะเหลืองนี่ว่ะ มีเหลืองกับเขียวนะฮะที่ผมจะไปฆ่า เฮ้ยน่ากลัวเว้ย คือ มาดูกันว่าเราจะชนะไหม ลงลงลงเดี๋ยวรอบนี้เราไปทางนี้มั่งดีกว่า เรารีบกดออกซิเจนไปอ่ะมันเลยมีคนมาเว้ยเสียดาย เราจะเข้าในห้องนี้เลยนะไม่มีใครมาเลย ไม่มีใครมาแล้วก็ ปิด เฮ้ยโหกูเกือบฆ่าแล้วนะเนี่ย เราเกือบฆ่าแล้ว ดีนะ ไอ้ดีนะ เราจะแยกก่อนเราจะแยกก่อน มันมีคนเข้ามากันอ่ะเสียดายดีแล้ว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 ที่มีคนเข้ามาเราจะได้เนียนๆไปด้วย ตึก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  โอ้ยมึงรีบเร็วไปเปล่าภารกิจอ่ะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วต้องไล่ฆ่า ต้องไล่ฆ่าต้องรีบไล่ฆ่า โอทู โอ้โหกูตายแน่เลยแม่งสึกเจอเหลืองอีก โหเร็วมากใช่ เปิดไม่ได้ เอ้ยเจอศพที่ไหนใช่เราต้องถามเจอศพที่ไหน เราไม่ได้ยินเขาพูดกันนะ เอ้า ฟังดูสมเหตุสมผลใครมีความคิดอื่นอีกไหม เราเปิดไหมไม่ได้มีคนหนึ่งวิ่งผ่านแต่ฉันจำไม่ได้ว่าใคร เออ อะไรอ่ะ นะข้ามเถอะ เดี๋ยวเพิ่งข้ามก็ข้ามก็ได้ข้ามก็ได้ เอาเขาข้ามกันยาวๆเลยอ่ะแล้วเราเปิดไปไม่ได้เสียดายอ่ะ มันน่าจะเป็นเพราะมันเป็นหลายๆเกมแล้วอ่ะผมคงต้องไปตั้งค่าใดเนี่ยโอ้เสียดายอ่ะมันมันแบบเราเปิดมาแล้วไม่ไม่ได้ยินเสียงใครเลยอ่ะ ต้องหาทางแต่ก่อนที่จะหาทางครับคลิปนี้ต้องฆ่าให้หมดก่อนแกแกต้องโดนฉันฆ่ากูแกต้องโดนฉันฆ่า เพิ่งเดินกัน แต่เราเดินไปตรงนู้นแล้วกัน ตื้อตื้อ ตีนรีบฆ่าก่อนแม่งเอ้ย คลิปมันจะจบแล้วอ่ะเราต้องรีบว่ะ ต้องรีบจัดการ ไอ้ม่วง ห้องนี้ต้องถูกปิด อ่า ข้างบนไหม โอเค ไป ข้างบนเราต้องรีบถูกปิดข้างบนไว้ โอทูให้เขาให้ความสนใจกับโอทูก่อน ใช่ใช่ใช่เราต้องให้เขาไปสนใจโอทูก่อนเว้ย นายไม่ปาดใครเลยอ่ะ นายไม่ปาดเราปาดก็ได้นายไม่ปาดหรอกูปาดเองก็ได้วู้นายไม่ปาดใครเลยอ่ะ ก็งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบเอ้ยให้กันเองเฉยเลย อย่าเพิ่งนะถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Tx class เพื่อให้ช่อง Tx class ไปถึง หนึ่งพัน Subscriber ด้วยนะครับเย้แล้วก็ มีผ่านมาก็ต้องมีผ่านไปนะฮะมันก็เหมือนกับความรักครับเขาผ่านมาเดี๋ยวเขาก็ผ่านไปไปดาวฟิวอุ้ยดาวมาแกไปละ